สวัสดีนะครับทุกคนพบกับผมฟลุกหรือเบลนะครับกับช่อง YouTube อ่อนแก้ว Channel นะครับ คลิปนี้อัดขึ้นมาเพื่อด่าไรเดอร์บางคนที่ตรรกะป่วยนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเงินกู้เพื่อการประกอบอาชีพของ Grab นะครับผมคือเรียกว่าเงินกู้ Grab เรียกสั้นๆว่าเงินกู้ Grab ที่ไรเดอร์เขาเรียกกันนะครับที่เรียกว่าอาบังบัง Grab อ่ะ คือบางคนไปกู้เงินเขามาแล้วเอาเงินเขามาแล้วแต่พอถึงวันหยุดยาวงานเงียบงานไม่เด้งก็โพสต์ขู่เขาว่า จะไม่ใช้หนี้ ถ้าเกิดไม่ยอมจ่ายงานให้จะไม่ใช้หนี้แล้วนะ คุณก็รู้ครับว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีลูกค้าใช้น้อย แล้ว Grab มันก็ยัดงานแบดให้ไรเดอร์อีกลูกค้าเขาก็ไม่ค่อยชอบอ่ะ งานมันก็ยิ่งน้อยอยู่แล้ว แล้วคุณ มาโพสต์แบบนี้ ผมจะบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับ คุณคิดดูคุณลองคิดดูนะครับว่าถ้าเป็นเงินคุณเองอ่ะสมมุติถ้าเกิดคุณให้ใครบางคนยืมเงินน่ะ แล้วเขาไม่คืนเงินคุณแล้วเขามาอ้างกับคุณว่าก็หาเงินไม่ได้อ่ะก็ไม่มีงานทำอ่ะก็เลยไม่คืนเงิน คุณคิดว่าถ้าเกิดคุณให้คนอื่นยืมเงินแล้วเขามาอ้างกับคุณแบบเนี้ยคุณจะยอมไหม ตรรกะป่วยไปหน่อยนะครับเปลี่ยนความคิดหน่อยนะ ก็ถ้าเกิดเรายืมเงินคนอื่นเข้ามาแล้วเรากู้เงินเขามาแล้วยังไงเราก็ต้องคืนครับย้ำนะครับว่ามันคือเงินกู้ไม่ใช่ค่ารอบนะครับเงินกู้ครับย้ำดอกจันล้านตัวเลยว่าคือเงินกู้ครับไม่ใช่ค่ารอบ เขาไม่ได้ให้คุณฟรีๆคุณจำไว้นะครับยืมเขามาแล้วกู้เขามาแล้วคุณก็ต้องคืนเขาคุณก็ต้องใช้หนี้เขา ก็ผมก็อาจจะไม่รู้เรื่องกฎหมายหรอกนะ แต่ผมมั่นใจว่า เขาอาจจะ ฟ้องร้องคุณยึดทรัพย์คุณหรือทำอะไรคุณก็ได้อะหรืออย่างน้อยๆถ้าเกิดคุณคิดว่าเงินมันจำนวนเงินมันไม่เยอะเท่าไหร่เขาฟ้องไม่ได้หรอก อย่างน้อยๆเขาก็ปิดระบบคุณได้นะครับ คุณก็เลือกเอานะว่า คุณได้เงินเขาไปแค่จำนวนไม่กี่พันแค่เนี้ยแต่ว่าเขาปิดระบบคุณทำให้คุณไม่สามารถหางานทำไม่มีงานไม่มีเงินน่ะ ก็เลือกเอาว่าคุณจะยอมหาเงินมาใช้หนี้เขาดีๆและจะวิ่งงานแอป Grab ต่อไปเรื่อยๆหรือคุณจะเลือกเอาเงินเขาแค่ไม่กี่พันแล้วก็ให้เขาปิดระบบไปเลย คุณก็เลือกเอานะครับผมว่าไรเดอร์ทุกคนโตแล้วมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ ก็น่าจะคิดกันได้เนาะเอาเป็นว่า บทสรุปก็คือยืมเงินเขามาก็ต้องคืนครับใจเขาใจเราแค่นั้นแหละครับผม ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากทุกท่านกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ไปให้ไรเดอร์ทุกๆคนดูด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์ Grab หรือไรเดอร์ค่ายอื่นก็ดูได้นะครับมาฟังไว้นะครับนี่ผมก็ขับ Grab นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube อ่อนแก้ว Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมฟลุกหรือเบล ไรเดอร์ขับ Grab นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบๆบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปรับออเดอร์ต่อก่อนนะครับ คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย